สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมอยู่ในงานหรือว่าในกิจกรรมทดสอบของ Volvo นะครับมาทดสอบรถยนต์ไฟฟ้า 2 รุ่นได้แก่ C40 แล้วก็ XC40 ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบ Pure EV ประกอบขึ้นที่ประเทศจีน แม้ว่าจะเป็นแบรนด์หรูจากสวีเดนนะครับแต่ว่ารถยนต์ไฟฟ้าทั้ง 2 รุ่นเป็นการนำเข้ามาจากประเทศจีนมาทำตลาดที่บ้านเราครับซึ่งราคาจำหน่ายก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่มีราคาค่าตัวน่าสนใจมากๆนะครับนอกจากขุมพลังที่โดดเด่นแล้ว ราคาค่าตัวของ C40 รุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ตั้งราคาเอาไว้ 2,790,000 บาทสำหรับใน XC40 นะครับซึ่งเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อเหมือนกันแต่ว่ามาก่อนนะครับทำตลาดมาก่อน ตั้งราคาไว้ 2,590,000 บาทครับราคาแตกต่างกันประมาณ 160,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ารถยนต์ทั้ง 2 รุ่นแตกต่างกันอย่างไรบ้างมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ขับขี่นะครับ feeling ทั้ง 2 รุ่นจะเป็นอย่างไร แม้ว่าจะเป็นมอเตอร์คู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ขุมพลังก็จะมีกำลังแรงม้าแรงบิดเท่ากันกำลังก็จะอยู่ที่ 408 แรงม้าแล้วก็แรงบิดก็จะอยู่ที่ 660 นิวตันเมตรนะครับเรียกว่าเหมือนกันทุกอย่างใช้มอเตอร์แบบมอเตอร์คู่ครับ ถ้าเราจะดูหน้าตาภายนอกนะครับจุดที่เป็นจุดต่างมีอะไรบ้างนะฮะถ้าดูจากด้านหน้าเลยก็เรียกว่าแทบจะเหมือนกันทุกอย่างนะครับใน C40 แล้วก็ใน XC40 ครับแต่ว่าจุดที่แตกต่างกันเลยครับก็คือด้านท้ายนะครับมาดูด้านท้ายนะครับด้านท้ายใน C40 ก็จะเป็นรถ crossover นะครับด้านท้ายก็จะเป็นท้ายลาดแบบคูเป้จะเห็นว่าตั้งแต่เสา C มานะครับนี่ครับบนหลังคาก็จะเป็นหลังคาท้ายลาดลงทั้งหมดเรียกว่ามีความทันสมัยแล้วก็เอาใจวัยรุ่นมากขึ้นครับด้านท้ายไฟท้ายดีไซน์ไฟท้ายต่างๆนะครับแตกต่างกันเมื่อเทียบกับใน XC40 ครับนะฮะเป็นลักษณะของดีไซน์เหมือนกับสปอร์ตคูเป้ SUV หรือว่าสปอร์ต crossover นั่นเองครับส่วนอื่นๆนะครับที่ดูแตกต่างกันอีกก็คือนี่ครับล้อลวดลายของล้อก็แตกต่างกันไปแม้ว่าจะเป็นล้อขนาดหรือว่าไซส์นะครับไซส์เหมือนกันขนาดเท่ากันนะครับเป็นล้อขนาด 20 นิ้วลายก้านแต่ว่าลวดลายของล้อแตกต่างกันส่วนยางที่หุ้มหรือว่ารัดมานะครับเป็นยางขนาด 255 40 R20 ครับยางบางขนาดนี้แต่ว่านะครับลองขับใช้งานดูก็ถือว่ายางนะครับให้ความนุ่มนวลหรือว่าการสะท้านต่างๆ ก็ทำได้ดีเช่นกันครับแล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะครับนี่ครับท้ายตรงนี้หรือว่าบริเวณด้านล่างสปอยเลอร์ก็มีดีไซน์แตกต่างกันด้วยแล้วก็นะครับชุดตกแต่งต่างๆ ก็จะดูแตกต่างกันทั้งหมดนะครับสำหรับใน C40 แล้วก็ใน XC40 นะครับเทียบดูแล้วด้านท้ายนะค่อนข้างจะแตกต่างกันชัดเจนนะครับ ชุดฝาท้ายนะครับเปิดยกขึ้นด้วยระบบไฟฟ้า แต่ว่าห้องเก็บสัมภาระด้านท้าย ถ้าเรามาดูในเรื่องของปริมาตรความจุนะครับก็จะแตกต่างกันไปแม้ว่าจะสามารถปรับพับเบาะในแบบ 100% หรือว่า 70-30 ได้ก็ตาม แต่ว่าพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระอาจจะมีน้อยกว่าสำหรับในรุ่นคูเป้ครับ ตรงนี้ก็จะมีดีไซน์ด้านท้ายที่แตกต่างกัน ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับเข้ามาดูใน XC40 กันบ้างนะครับ XC40 นะครับไฟท้ายก็จะเป็นการถ่ายทอด DNA ที่ไม่ได้แตกต่างหรือว่ายก DNA มาจากใน XC40 ทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซินสันดาปภายใน แล้วก็รุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดครับดีไซน์ต่างๆ ก็จะมีความคล้ายกันหรือว่าลักษณะดีไซน์ก็คล้ายกันครับเป็นรถยนต์ SUV หรือว่า crossover SUV 100% ครับนะครับตรงนี้นะครับลักษณะของเสา C จะชันขึ้นตั้งขึ้นกว่าใน C40 ครับแล้วก็การออกแบบสปอยเลอร์ต่างๆ แล้วก็หลังคานะครับแตกต่างกันเพราะว่าหลังคาชุดนี้เป็นหลังคา panoramic sunroof นะฮะแต่ว่าใน C40 เป็นหลังคากระจกทั้งหมดครับ แตกต่างกันไปเช่นเดียวกับด้านท้ายนะครับที่ออกแบบมานะครับด้านท้ายก็นะฮะพอเราเปิดขึ้นมาดูจะเห็นได้ว่าเราสามารถจัดเก็บสัมภาระหรือว่าใส่สัมภาระนะครับแนวตั้งหรือว่าทรงสูงได้มากกว่าท้ายแบบคูเป้หรือว่าท้ายลาดนั่นเองครับนะฮะตรงนี้ก็แตกต่างกันเล็กน้อยถ้าไม่ซีเรียสอะไรนะครับไปดูนะครับว่าเดี๋ยวผมจะลองชั่งน้ำหนักให้ดูว่าขับแล้วนะครับอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างเพราะว่าใช้มอเตอร์เหมือนกันการจัดวางขนาดแบตเตอรี่เหมือนกันทั้งหมดนะครับ range ในการวิ่งก็เหมือนกันแต่ว่าจุดที่ต่างก็มีอยู่เล็กน้อยเช่นกันครับ ส่วนรายละเอียดของภายในนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูในรายละเอียดของห้องโดยสารทั้ง XC40 แล้วก็ C40 ด้วยกันครับ รายละเอียดภายในห้องโดยสารนะครับระหว่าง XC40 กับ C40 นะครับมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง ภายในห้องโดยสารนะครับเมื่อเทียบดูแล้วก็แทบจะไม่ได้แตกต่างกันนะครับมีเพียงตัวรถหรือว่าดีไซน์ภายนอกเท่านั้นครับนะฮะห้องโดยสารมีอะไรเด่นบ้างนะครับมาตรวัดเรือนไมล์เป็นจอขนาด 12.3 นิ้วนะครับเป็นจอดิจิตอลที่ตกแต่งเข้ามาก็จะบอกรายละเอียดเอาไว้ครบนะครับในเรื่องของระบบการทำงานต่างๆนะครับภายในตัวมาตรวัดเรือนไมล์ครับนะพวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านนะครับปรับด้วยมือนะครับแต่ว่าปรับได้4ทิศทางครับชุดฝั่งขวามือก็จะเป็นระบบสั่งงานด้วยเสียงปุ่มที่เข้าไปปรับเซตปรับตั้งนะครับในเรื่องของนะฮะเครื่องเสียงต่างๆนะครับแล้วก็ปรับเซตปรับตั้งหน้าจอรายละเอียดต่างๆได้ด้วยครับส่วนฝั่งขวามือก็จะเป็นการปรับเซตปรับตั้งในเรื่องของระบบความปลอดภัยชั้นสูงซึ่ง Volvo ขึ้นชื่ออยู่แล้วหรือว่าเป็นเจ้าแรกๆนะครับที่ติดตั้งระบบความปลอดภัยชั้นสูงเข้ามาครับคอนโซลด้านหน้าหรือว่าชุดเครื่องเสียงนะครับเป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้วซึ่งหน้าจอตรงนี้นะครับก็รวมทั้งแอปพลิเคชันต่างๆเอาไว้มากมายสามารถเชื่อมต่อหรือว่ารองรับได้ทั้ง Android Auto และก็ Apple CarPlay ครับนอกจากนี้นะครับชุดควบคุมแอร์ก็เป็นแบบ Built-in นะครับควบคุมผ่านหน้าจอทั้งหมดครับเรียกว่ารายละเอียดเหมือนกับแท็บเล็ตเลยเดียวครับนะฮะสามารถรองรับการเชื่อมต่อในแบบ Google Map ได้ด้วยครับ รวมถึงนะครับเครื่องเสียงชุดนี้ยังมาพร้อมกับลำโพง Harman Kardon นะครับเรียกว่าเป็นลำโพง high-end อยู่แล้วติดตั้งมาในรถยนต์ Volvo ถ้าใครเคยขับรถยนต์ Volvo รุ่นใหม่ๆก็จะรู้นะครับว่าเครื่องเสียงของ Volvo ยุคนี้ไม่ธรรมดาแล้วก็ให้รายละเอียดเสียงที่ดีมากๆครับส่วนรายละเอียดอื่นๆให้อะไรมาบ้างนะครับตรงกลางนะครับ เป็นที่วางโทรศัพท์แล้วก็เป็น wireless charger ติดตั้งมาด้วยแล้วก็นี่ครับคอนโซลต่างๆก็จะมีการบิ้วหรือว่าตกแต่งด้วยวัสดุสีดำมันทั้งหมดคันเกียร์ก็จะมีดีไซน์ที่น่ารักนะครับดูสวยงามแล้วก็เหมาะกับเป็นรถไฟฟ้าครับเป็นคันเกียร์สมัยใหม่ครับมี parking ให้เราเลือกหรือว่าทันทีที่เราจอดนะครับตรงนี้เราสามารถกดปุ่ม parking เพื่อจะจอดรถได้ทันทีเช่นกันครับรวมถึงนะครับดีไซน์ของเบาะตรงนี้ถ้าเราลองนั่งดูนะครับดีไซน์ของเบาะก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับเบาะเป็นเบาะนั่งขนาดใหญ่ออกแบบมาในสไตล์ bucket seat โอบกระชับตัวนะครับแล้วก็นี่ครับการออกแบบต่างๆเบาะนั่งปรับแล้วก็ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดครับถ้าเป็นในรุ่น XC40 คันนี้ก็จะเป็นกระจก panoramic sunroof ที่สามารถเปิดปิดควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็ยังมีม่านควบคุมได้ด้วยครับหรือว่ามีม่านปิดเพื่อจะลดความร้อนได้ด้วย ผมลองมานั่งในผู้โดยสารด้านหลังนะครับหรือว่าที่นั่งด้านหลังใน XC40 คันนี้ดูนะครับก็พบว่าเบาะนั่งต่างๆดีไซน์ก็จะเหมือนกับเบาะนั่งคู่หน้านะครับแม้ว่าจะใช้วัสดุที่เหมือนกันแล้วก็เป็นการตกแต่งระหว่างหนังผสมกับผ้าเข้ามานะครับรวมถึงพนักพิงต่างๆก็จะมีขนาดใหญ่นะครับเปิดลงมานะครับตรงกลางก็จะเป็นนี่ครับ ที่เท้าแขนแล้วก็เป็นช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำให้มาถึง2ตำแหน่งครับเป็นการออกแบบแบบเรียบง่ายครับสำหรับที่นั่งด้านหลัง ส่วนอื่นๆนะครับนี่ครับเบาะนั่งด้านหลังนะครับนอกจากจะเป็นวัสดุที่เหมือนกันแล้วนะครับเปิดลงมายังสามารถเปิดเพื่อจะหยิบจับสัมภาระได้ด้วยครับนะแต่จุดที่น่าเสียดายนิดเดียวนะครับตรงนี้ก็บอกกันไว้ก่อนว่าเบาะนั่งด้านหลังนะครับแม้ว่าจะเป็นเบาะที่มีขนาดใหญ่ก็ตามแต่ว่าระยะเอนไม่มีให้เราเลยครับแต่ว่าถ้านั่งด้านหลังนะครับก็จะมีความรู้สึกว่ามีระยะเอนที่น้อยแล้วก็นั่งค่อนข้างชันครับส่วนวัสดุต่างๆก็เหมือนกับเบาะนั่งด้านหน้าให้ความสะดวกสบายแล้วก็นะครับจังหวะยืดยุบของเบาะนะครับก็ถือว่านุ่มนิ่มดีครับส่วนคอนโซลเกียร์ด้านหลังนะครับก็จะให้ช่องแอร์มาถึง2ตำแหน่งแล้วก็ช่องเสียบชาร์จไฟที่เป็น USB Type C มาอีก2ตำแหน่งเช่นกันครับก็ถือว่าให้มาครบนะครับในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับที่นั่งด้านหลังครับ ตอนนี้ผมก็ลองเข้ามานั่งในห้องโดยสารของ C40 รุ่นใหม่ล่าสุดดูนะครับว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างภายในนะครับเมื่อเข้ามานั่งภายในโดยสารแล้วก็จะเห็นจุดต่างเช่นกันนะครับไม่ได้เหมือนกัน 100% เต็มเริ่มจากคอนโซลด้านหน้าเลยคอนโซลด้านหน้านะครับตรงนี้ก็จะเป็น ดีไซน์เหมือนกันหรือว่ายกเอามาใช้ทั้ง XC40 แล้วก็ใน C40 ครับสำหรับเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงเหมือนกันนะครับเป็นจอขนาด 9 นิ้วที่ติดตั้งเข้ามา จอตรงนี้ยังสามารถเชื่อมต่อหรือว่ารองรับการเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เรียกว่าเหมือนกันทุกอย่างเมื่อเทียบกับใน XC40 ครับพอเราลงมาดูชุดคอนโซลกลางต่างๆนะครับตรงนี้นะครับแม้ว่าจะติดตั้งรายละเอียดมาเหมือนกันทั้งหมดชุดคันเกียร์ก็เหมือนกันนะครับเป็นเกียร์ที่มีดีไซน์หรูหราทันสมัยแล้วก็ชุดวางแก้วน้ำขวดน้ำนะครับติดตั้งแผ่นกันลื่นมาทั้งหมดครับในรุ่น C40 ก็จะบุเป็นลักษณะของสักหลาดเข้ามาครับเป็นผ้าสักหลาดเข้ามาบริเวณแผงข้างประตูนะครับเป็นสักหลาดสีฟ้านะครับที่ตกแต่งเข้ามานะครับก็แสดงให้เห็นว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับตรงนี้รถยนต์รักโลกรัก ความสะอาดนะครับก็ติดตั้งชุดแต่งสีฟ้าหรือว่าปูพรมสีฟ้าเข้ามาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโซลกลางแล้วก็พรมต่างๆรวมทั้งแผงข้างประตูด้วยครับรวมถึงถ้าเรามาดูในรายละเอียดของเบาะนั่งนะครับดีไซน์ก็คล้ายกันแต่ว่าการตกแต่งหรือว่าการเลือกใช้วัสดุนั้นสลับกันนะครับเพราะว่าในรุ่น C40 ก็จะเน้นผ้าที่เป็นผ้าลักษณะคล้ายๆกับหนังชามัวนะครับตรงนี้ก็จะบุบริเวณพนักพิงนะครับหัวหมอนแล้วก็บริเวณด้านล่างทั้งหมดครับส่วนกรอบต่างๆปีกเบาะต่างๆก็จะเป็นการหุ้มด้วยหนังนะครับออกแบบดีไซน์ก็จะสลับกันไปครับนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นการเลือกใช้ดีไซน์ที่ดูแตกต่างกันแล้วก็ทำให้มันไม่เหมือนกันครับระหว่าง XC40 แล้วก็ C40 คันนี้ครับ ที่นั่งด้านหลังใน C40 ก็เช่นกันนะครับด้านหลังก็จะมีการออกแบบคล้ายกับเบาะนั่งด้านหน้าทุกอย่างนะครับเป็นการออกแบบสลับกันถ้าเทียบกับใน XC40 นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นวัสดุที่เป็นผ้านะครับที่ตกแต่งเข้ามาคล้ายๆกับผ้าชามัวเหมือนกับการตกแต่งเบาะนั่งคู่หน้าทั้งหมดครับแล้วก็รายละเอียดของเบาะนั่งการปรับพับต่างๆก็จะเหมือนกันทั้งหมดครับนะฮะตรงกลางเปิดออกมาเป็นช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำ2ตำแหน่งนะครับแล้วก็นะครับ เปิดลงมาบริเวณเบาะหลังนะครับ ก็จะสามารถเข้าไปหยิบจับหยิบเก็บสัมภาระได้เช่นกันครับเรียกว่าเหมือนกันทั้งหมดนะครับสำหรับดีไซน์การจัดเก็บสัมภาระแต่ว่าถ้าดูในรายละเอียดของพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระแล้วนะครับมองดูผิวเผินแล้วนะครับใน XC40 ก็น่าจะเก็บสัมภาระหรือว่าจุสัมภาระได้มากกว่าใน C40 ครับตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่แตกต่างกันไปแล้วก็จุดที่ผมอยากได้จริงๆนะครับก็คือระยะการปรับเบาะจริงอยู่นะครับว่าพอลองนั่งแล้วนะครับก็ถือว่านั่งได้สบายพอสมควรแล้วก็ระยะเอนมุมเอนต่างๆนะครับเมื่อเทียบกับใน XC40 แล้วก็จะมีพื้นที่ในการปรับเอนของเบาะนะครับซึ่งจะรู้สึกได้เลยนะครับว่าใน XC40 เบาะหลังก็จะชันกว่าใน C40 อยู่เล็กน้อยนะครับตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นความรู้สึกผมเองหรือเปล่าแต่ว่าถ้าอยากได้จริงๆก็คือการปรับพับเบาะหรือว่าสามารถปรับระยะเอนให้มากกว่านี้ก็น่าจะดีมากๆครับนะรายละเอียดเหล่านี้นะครับก็ให้มาครบครับใน XC40 แล้วก็ใน C40 รุ่นนี้ครับ XC40 นี่รถไฟฟ้าล้วนๆใช่ไหมครับพี่อัน
ใช่ครับ เป็น BEV นะครับ Pure Electric
BEV 100% ครับ
ใช่ครับ
ขับเคลื่อน4ล้อมอเตอร์2ตัว
ถูกต้อง
408 แรงม้า 660 นิวตันเมตร
ต้องบอกว่าในความรู้สึกผมนะ คนนั่งนะ
ครับ ครับ
เผลอๆมากกว่า 408 อีก
แรงมาก
เดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวลองดูครับ
torque มหาศาลมาก
ไปกันเลยไหมครับพี่
ถ้าพร้อมแล้วไปได้เลยครับ 3 2 ปื๊ด
ครับโอ้โห โอ้โห นายกครับนายกโอ้โห
<laughs> ยังยกอยู่ยังยกอยู่ยกคันเร่งปึ๊บนั่นแหละครับ
โอ
เนี่ยเมื่อกี้ได้
้
120พอดี
ไม่ธรรมดาครับ
จริงๆเรา
กดระยะสั้นๆนะพุ่งออกตัวอย่างรวดเร็วมากครับ
ใช่ เราจริงๆเราทำระยะไว้ให้ประมาณสัก0 ถึง 100แต่ว่าในคันนี้เนี่ยจะมักจะได้ 120 เสมอ
ครับ
เดี๋ยว session ต่อไปนะครับ หลังยูเทิร์นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ
ครับ
slalom ทีนี้ก็จะไปดูเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยไปได้เลยครับไหลตามไปได้เลย นี่ตัวนี้เป็นโค้งยูเทิร์น นะครับ หลังยูเทิร์นปั๊บเราก็จะไหลตามเข้าไปเลยก็ได้ นะครับ ใช้ความเร็วประมาณสัก
อืม
60 หรือว่า 70 ก็ได้ครับนั่นแหละครับ
ครับ
slalom เลยครับ เอาเลยนะครับ ดูอาการตัวรถนิดนึง อาการช่วงล่างนะครับ
อืม
นี่ฮะปั๊บ
โอ้โหยุโรปยังไงก็คือยุโรปนะพี่อันนะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ขนาดว่าแบรนด์นี้ตอนนี้รถไฟฟ้าประกอบในจีนนะครับ
ครับ
ทั้ง C40 แล้วก็ XC40 แต่ว่าเรื่องของการบังคับควบคุมก็
ครับ
ถ่ายทอดความเป็นยุโรปได้อย่างเต็มที่ เนี่ยจูงรถเข้ามานี่นิ่งๆแน่นๆเลยครับช่วงล่าง
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าพอเป็น
ครับ
รถไฟฟ้าล้วนๆเนี่ย
ครับ
การวาง
weight transfer balance ใช่ไหมครับ
weight transfer balance เนี่ยสามารถจะดีไซน์เขาเรียกว่าทำให้มัน balance ได้ง่ายกว่า
อืม
นะครับ
มิน่าพี่อ่านผมลอง test เบรก100 60 0นี่เดี๋ยวนี้ G มัน 1.0G เลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือ G ดีมาก
ใช่
ครับ
นะครับแปลว่าตรงนี้
คือคันนี้ Body XC40 ก็คือใช้ทั้ง ตัวเครื่องยนต์สันดาปภายในนะฮะแล้วก็
ครับซ้ายครับซ้ายเลยครับ
เครื่องยนต์ไฮบริดใช่ไหมครับ แล้วก็
ใช่ครับ
EV นะครับ
ประมาณนั้นนะครับ
ก็คือใช้ทั้ง 3 รูปแบบมาแล้ว
คือทีนี้บอกว่าพอมาเป็น gen นี้ปั๊บเนี่ยโอเคคนละ body นะครับแต่ว่า
กับ
พัฒนามาจาก
ต่อยอ
ต่อยอดมานะครับแต่พอเป็น
ด แต่ว่าพอ C40
C40 ปั๊บเนี่ย
C40
มันคือไฟฟ้าล้วนเลยดีไซน์มาเพื่อเกิดมาเพื่อเป็นไฟฟ้าเลย
แพลตฟอร์มคือ
ใช่
EV เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวรอบนี้ผมจะให้ลองนี่นะ
ครับ
ลอง one pedal
อ๋อ
แล้วลองไปแบบไม่ต้องใช้เบรกดู
ครับก็คือระบบช่วยชะลอเบาเบรกนะฮะ
ในสนาม ใช่นะครับ
อันนี้เบรกจนหยุดนิ่งโอ้หยุดนิ่งเลยโอ้
นี่ไง
one pedal ก็
ย กเท้าอย่างเดียว
ครับ
พร้อมไหมฮะ
ครับ
ถ้าพร้อมเมื่อไหร่กดได้เลย
ไปครับ
ปั๊บ
โอ้โหหลังติดเบาะตลอดครับ
เหมือนเดิมครับอัตราเร่ง
ดึงจริงๆดึงแบบจัดจ้านเลยครับพี่อัน
นี่แค่ยกคันเร่งปุ๊บ เขาก็หน่วงให้แล้ว
เออเดินทางไกลสบายนะอย่างงี้
ใช่เราไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าทุกครั้งที่มีการยกคันเร่ง
ครับ ครับ
จนถึงจุดที่เขาเรียกว่าเขาจะวัดจากแรง G ปั๊บเนี่ย
ครับ
ไฟเบรกก็จะติดรถข้างหลังก็จะเห็นว่าโอเคเรากำล
อ๋อัเรา
งชะลอความเร็ว
ถึงเราไม่เหยียบเบรกแต่ว่าไฟเบรกก็จะติดให้เพราะว่ารถเราชะลอความเร็วโดยอัตโนมัติใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับใช่ครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับพี่อัน
เห็นไหมฮะ
โอ้โหสบายเลยครับ
กำลังดีเลย
ถอนนิดเดียวนะฮะ
ใช่
หักหลบนี่ถอนนิดเดียวครับยกนิดเดียวสบายๆโอ้โห
นั่นเลยสบายสบายเนี่ยเข้า100 ไม่ต้องเบรก
มันนวลตาครับอืมครับ
นะครับยกคันเร่งอย่างเดียวนิดเดียว นะครับถ้าคิดว่าพอแล้วก็ไปต่อได้เลย แล้วข้อดีที่ผมชอบก็คือเขาทำงานทันที เขาพอเรายกปั๊บเนี่ย
อืม
ชะลอทันที นะครับในขณะที่พอเป็นรถปกติปั๊บเนี่ยมันจะมี
อืม ครับ
delay นึกออกใช่ไหม
ครับ
จะมีไหลต่อเอ๊ะจะเบรกไม่เบรกจะเบรกไม่เบรกอันนี้คือครับยกปั๊บเนี่ยเขาทำงานทันที
ครับ อ๋อรวดเร็วครับ
ถ้าคิดว่าชอบคันนี้แล้วเดี๋ยวลอง C40
อ่าผมนึกว่าพี่อั๋นบอกว่าถ้าคิดว่าชอบคันนี้แล้วรีบไปจองครับ
โอเค <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวดิยังไม่จบยังไม่จบ
<laughs> ควัก ควักใบจองออกมา
<laughs> ยังไม่จบให้ลอง
ครับ
C40 ก่อนแล้วค่อยบอกว่าจะจองคันไหนดี
โอเคครับได้ครับ
ระหว่าง XC40 กับ C40
ได้ครับได้ครับ แพลตฟอร์ม C40 เนี่ยก็คือถูกพัฒนาให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วน 100% ใช่ไหมพี่
ถูกสร้างขึ้นมาให้ไฟฟ้าเลย
ครับ
นะครับ
อืม
ไม่มีรุ่นอื่นมาก่อนนี้ไม่มีไปแชร์อะไรกับก่อนหน้านี้
แล้วก็ไม่มีแชร์กับเครื่องยนต์สันดาปภายในเครื่องยนต์ไฮบริดไม่มีเลย
ไม่มีครับไม่มี
ครับ
เพราะฉะนั้นก็นี่น่าจะเป็นรุ่นที่สมบูรณ์ 100%
อืม
นะครับตัวแรกนะครับ
ครับ
เท่าที่เราได้เคยลองกันนะครับ
ครับ
โอเคพร้อมนะ
ครับ ครับ
ถ้าพร้อมแล้วกดเลยครับสุด
เครื่องยนต์เดียวกันมอเตอร์เดียวกันทุกอย่างนะครับ feeling ลองดูครับนี
ๆครับ อืด
่โอ้โหหลังติดเบาะเหมือนกัน
นี่
หุยมันเหมือนจะจัดๆกว่านิดๆป่ะครับพี่อัน
อันนี้
โอ้หลังติดเบาะเนี่ยเป็นความรู้สึกนะความรู้สึกเฉยๆ
อันนี้คือชี้นำกันไม่ได้
เออชี้นำกันไม่ได้เพราะว่ามอเตอร์คู่เหมือนกันนะฮะโอ้โหแต่วิ่งตัวปลิว
ใช่ ครับ
ตอนปล่อยออกมาเนี่ยวิ่งตัวปลิวเลยครับ
รอบแรกเราก็ one pedal ไม่ใช้
ครับ
นะครับ steering feel firm ไม่เปิด
ครับ
นะครับเดี๋ยวรอบ2ค่อยเปิด
นี่ผมรู้สึกได้ทันทีหลังจากเลี้ยวแรกเนี่ยรู้สึกเลยว่า
รู้สึกไหม
C40 ช่วงล่างเซ็ตมันนุ่มนวลกว่า เป็นช่วงล่างสำหรับคนยุคใหม่มากกว่าก็คือใช้งานอเนกประสงค์ขับทั่วไปเนี่ย มีเสน่ห์มากขับสบาย
สบายสบายใช่ไหมฮะสบาย
ครับ เมื่อกี้ XC40 จะรู้สึกว่ามันตึงมัน firm หน่อยนะฮะสำหรับคนที่ชอบ firm ๆแน่นๆเนี่ย XC40 เนี่ยตอบโจทย์นะฮะ
น่าจะตอบโจทย์ ทีนี้รอบ2ปรับเราจะเปิด
ครับ
One Pedal กับ Steering Feel Firm
ครับ ครับ
2อย่างเลย
ครับ
นะครับแล้วเราทำเหมือนเดิมอีก1ครั้ง
ครับ แพลตฟอร์มนี้เดียวกันไหมครับ XC กับ C หรือว่าถูกจูนให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ละ
แพลตฟอร์มอย่างที่เราคุยกันก็คือคันนี้มันถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นไฟฟ้าเพราะฉะนั้นมันจะมีความแตกต่างอยู่บ้างการตั้งแต่การดีไซน์เลย
ครับ อืม ครับครับ
นะครับรวมไปถึงการวางรูปแบบตัวแบตซึ่งจริงๆอันเนี้ยผมอาจจะบอกไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ว่าแอบบอกแล้ว
อืม ครับครับ
ว่าจะมีความแตกต่างกันในการวางตัวแบตด้วยนะครับ
อืมเล็กๆน้อยๆ
แต่ว่ามันมองไม่เห็นไง
ครับครับ
เพราะมันอยู่ด้านล่าง
ก็มันเป็นเรื่องของการ tune up นะอย่างเงี้ยนะพี่อันนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
โอเคไปครับ
โอ้โหมันชอบตรงหลังติดเบาะนะครับ
นั่งทุกครั้งก็ดึงทุกครั้ง
เร่งออกตัวนี่โอ้โหเร้าใจทุกครั้ง
ลองยกดูฟึบ
นี
one pedal ทำงาน
่พอมี one pedal ทำงานแล้ว
เนี่ยครับ
หน่วงโดยไม่ต้องแตะเบรกครับ
แต่ตรงนี้ไม่ต้องแตะเบรกเลย
นี่เผลอแบบว่า one pedal นี่ ขับไปถ่ายไปสบายกว่านะพี่อันนะ
ใช่
ยกคันเร่งเมื่อไหร่คุยกันเมื่อไหร่ก็มันชะลอเบาเบรกให้เลยนะครับ
ใช่ เบรกไม่ต้องใช้เดี๋ยวเด็ดถึงยูเทิร์นเนี่ยไม่ต้องใช้เลยเบรกนะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเหมือนเดิมครับตรงนี้ปั๊บกดคันเร่งเลย
โอ
ปั๊บ้
แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับดูดโค้งเลยดูดโค้งเลยครับ
เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
โอ้โหตีนตุ๊กแกมากๆครับ
นี่แหละนี่คือข้อดี นี่คือข้อดีของการที่มีหนึ่งคือขับสี่สองเป็นการดึงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า
ครับ
ดึงด้วยระบบไฟฟ้าอย่างนี้ดีกว่าไม่ใช่มอเตอร์
ถึง ครับ ขนาดช่วงล่างนิ่มนะผมนึกว่ามันจะมีเป๋มีแถบ้างไม่มีเลยนะครับ
นิ่งเลย
เพราะว่าได้ขับสี่มาช่วยด้วยนะครับแล้วก็
นิ่งเลย ถูกต้องครับ
weight transfer เขาดีด้วย
ถูกต้องครับ
หมดแล้วเหรอครับพี่
หมดแล้วครับ
โอ้โหยังติดใจอยู่เลยนะครับเนี่ย
<laughs>
ถ้าขับกลับบ้านคือต้องซื้อใช่ไหมครับเนี่ย
ยังมันอยู่
ยังมันอยู่ยังมันอยู่
ถ้าขับกลับไปซื้อแน่นอนรับรอง
<laughs> เออน่าสนใจครับ
ผมจะเอาอันนี้ออกนะ
ครับครับ
สองอันนี้โอเค
โอ้โหต้องขอบคุณพี่อันมากๆครับ
ยินดีครับผมยินดีครับยินดีครับ
ขับดีจริงๆแล้วก็ได้ instructor ระดับประเทศมา
เป็นระดับประเทศ
แนะนำนะครับถือว่าวันนี้โชคดีมากๆครับ
ผม
ขอบคุณครับพี่อันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สำหรับในวันนี้นะครับเป็นการทดลองขับหรือว่าเป็นการจับ feeling แบบคร่าวๆให้กับทุกท่านทราบนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้ายุคใหม่แบรนด์ยุโรปอย่าง Volvo นะครับมีอะไรที่โดดเด่นบ้างโดยเฉพาะ C40 รุ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็ XC40 รุ่นใหม่ล่าสุดเช่นกันนะครับเรานำมาเปรียบเทียบกันดูราคาแตกต่างกัน 160,000 บาทนะครับรายละเอียดผมก็เล่าไปทั้งหมดแล้วนะครับว่ามันต่างอะไรกันบ้างแล้วก็ feeling การขับขี่ต่างๆก็เล่าไปทั้งหมดแล้วนะครับว่า feeling เป็นอย่างไรบ้างทั้ง C40 แล้วก็ XC40 ครับสุดท้ายนะครับอยากจะฝากเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานของCarInnerทุกท่านด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ